โรคไข้ขาแข็ง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าโรคไข้สามวัน สาเหตุ อาการ และวิธีการรักษา จะทำยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ โรคไข้ขาแข็ง หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าโรคไข้สามวันนะครับ โรคไข้สามวันก็สามารถเป็นได้ทุกฤดูกาลนะครับ สามารถเป็นได้ทุกฤดูกาล จะเป็นในโค ในแพะนะครับ คลิปนี้นะครับเราคุยกันเรื่องแพะกันนะครับ สาเหตุครับที่แพะเป็นโรคไข้ขาแข็ง หรือว่าโรคไข้สามวันนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เชื้อไวรัสชนิดนี้ก็จะทำให้แพะมีการป่วยครับ ป่วย แล้วก็จะมีพาหะที่นำเชื้อจากแพะที่ป่วยตัวหนึ่ง ไปยังแพะอีกตัวหนึ่ง ก็คือพาหะตัวนี้ก็คือยุง เหลือบ ลิ้น ไหล แมลงวันดูดเลือดนะครับ นี่นะครับเป็นพาหะที่ทำให้เชื้อนี้ระบาดไปทั่วคอกทั่วฟาร์มนะครับ ยังไงก็เกษตรกรก็ควรทำการกำจัดครับ แมลงดูดเลือด หรือเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนะครับ ไปยังแพะอีกตัวหนึ่ง โรคไข้สามวันหรือว่าโรคไข้ขาแข็งนี้ครับ ไม่สามารถติดต่อทางสารคัดหลั่งได้นะครับ สารคัดหลั่งมีอะไรบ้างก็คือ พวกน้ำมูก น้ำลาย น้ำตา หรือว่าสารคัดหลั่งอื่นๆครับ ไม่สามารถติดต่อผ่านสารคัดหลั่งได้ครับ แต่จะติดต่อตามพาหะก็คือพวกยุงเหลือบลิ้นไหลครับ จะเป็นพาหะนำเชื้อโรคนี้ไปยังอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งการป้องกันนะครับ การป้องกัน ก็คือการทำลายพวกแมลงวันดูดเลือด ยุงเหลือบลิ้นไหลครับ หรือหรือกางมุ้งให้แพะให้แกะครับ เพื่อป้องกันแมลงวันดูดเลือด ยุงเหลือบลิ้นไหลเป็นต้นนะครับ อาการครับ อาการเบื้องต้นก็จะสังเกตง่ายคือ แพะก็จะมีอาการซึม เบื่ออาหาร ยืนหลังโก่ง ขาแข็งไม่ค่อยเดินนะครับ ไม่ค่อยอยากเดิน หรือว่าเวลาเดินก็จะเดินขาเป๋ไปเป๋มา ขาลากก็มีนะครับ บางตัวขาลาก กล้ามเนื้อสั่นนะครับ กล้ามเนื้อสั่น ก็จะมีน้ำมูกน้ำลายไหลไปบ้าง ส่วนมากตอนนี้โรคนี้ครับก็จะมีไข้มาร่วมด้วยครับ อาการไข้ร่วมด้วย ซึ่งการอาการไข้นั้น เราจะจับใบหู ใบหูเย็น แปลว่าไข้หรือว่าใบหูร้อนก็สามารถเป็นไข้ได้เช่นกันนะครับ อย่างนี้ก็ขออนุญาตแนะนำให้ใช้ประหลอดวัดไข้ครับ ประหลอดวัดไข้จะเป็นประหลอดแก้วดีกว่าครับ ใช้วัดไข้ตรงบริเวณทวารหนักครับ แหย่เข้าไปตรงบริเวณทวารหนัก ให้ประมาณครึ่ง ครึ่งประหลอดครับประหลอดแก้ว เอาไว้ประมาณหนึ่งนาทีหรือ หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีครับ แล้วทำการวัดไข้ครับ ถ้าอุณหภูมิมากกว่า สามสิบแปด องศาครับ คือ สามสิบเก้า องศาก็แปลว่าแพะตัวนี้มีอาการไข้สูงนะครับ ก็ทำการรักษานะครับ ทำการรักษา ส่วนการรักษายังไงเดี๋ยวมาคุยกันทีหลังครับ มาดูอาการต่อมาครับ ถ้าแพะตัวไหนเป็นก็จะมีอาการหอบด้วยนะครับ อาการหอบ อาการหอบแล้วก็ไม่ไม่เขียวเอื้องครับ ไม่เขียวเอื้อง ก็จะมีอาการบางตัวจะเจ็บขาครับ บางตัวก็จะนอนนะครับ ไม่ลุกเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ครับก็อาการหนักแล้วครับ เราต้องรีบรักษาโดยด่วน ส่วนการรักษาทำยังไง มาดูกันครับ การรักษาครับก็คือป้องกันโรคแทรกซ้อนครับ การรักษาต้องใช้ตัวยายาจำพวก ยากลุ่มบรรเทาอาการปวด ลดไข้ เช่นยาบูตาเซล ยาโนวาซีแลน ยาดีเนยินนะครับ สามตัวนี้เป็นยาลดไข้แก้ปวดนะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ใช้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หนึ่งซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ ยี่สิบ กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หนึ่งซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ ยี่สิบ กิโลกรัม แล้วก็ต้องฉีดยาจำพวกยาปฏิชีวนะนะครับ ยาปฏิชีวนะ เพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อน โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจครับ เพื่อป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ที่แนะนำก็คือยาออกซิเตตราไซคลีน แอล เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยาออกซิเตตราไซคลีน แอล เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ หนึ่ง หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ สิบ กิโลกรัมนะครับ สิบ กิโลกรัม ถ้ายาปฏิชีวนะที่ลงท้ายด้วย แอล เอ นะครับ ให้ฉีดวันเว้นวัน ฉีดวันเว้นวันนะครับ ส่วนยา ลดไข้นะครับ ลดไข้ก็สามารถฉีดได้ทุกวันครับ ในกรณีที่แพะมีอาการป่วย แล้วก็ไข้ไม่ลดก็ฉีดได้ทุกวันนะครับ ยากลุ่มต่อมาคือยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อครับ ยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อ ส่วนมากเขาจะใช้ยาไดคลอฟีเนกครับ ไดคลอฟีเนกเป็นยาคลายกล้ามเนื้อครับ ก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับ ใช้ หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม ใช้ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าแพะมีอาการ ไม่ดีขึ้นเราก็ ฉีดยาบำรุงร่วมด้วยครับ ยาบำรุงเพื่อเสริมสร้างกระตุ้น การกินอาหารก็คือยา วิตามิน บี สิบสอง ครับ วิตามิน บี สิบสอง หรือยาคาโตซานครับ ยาคาโตซานก็ได้ครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำหนักสัตว์ สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นการรักษาเบื้องต้นสำหรับแพะที่เป็นโรค ไข้ขาแข็งหรือโรคไข้สามวันนะครับ ขอบคุณเว็บไซต์ หนึ่งร้อยแปด เกษตร ดอท คอม ที่เอื้อเฟื้อเนื้อหาให้เรามาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใด ครับ มีปัญหาก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังค้นคว้าหาความรู้นี้มาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ออกตัวก่อนนะครับว่าทางชีลองฟาร์มไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแพะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาสัตว์ ไม่ใช่คุณหมอนะครับ เราก็มาเล่าสู่กันฟังโดยการศึกษาและก็การไปอบรมเบื้องต้นนะครับ ถ้าคลิปนี้ครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ